ก็สวัสดีครับ ผม เก่ง เค เอส ก็ช่วงนี้ก็ อากาศจะหนาวนิดๆนะครับ ก็ดูแลสุขภาพนะครับ ทางโคราชก็หนาวอยู่ครับ ผมก็จะพามา ตกปลาครับวันนี้ ก็คือ การตกไม้ตายของผมวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ การตั้งทุ่น แต่เป็น สไตล์ของเกาหลีครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันว่า ตั้งทุ่นแบบ ไม้ตายเกาหลีมันจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็มี ลูกหมุนครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ลูกหมุนครับ แต่ บางคนก็ใช้เป็น ลูกหมุนธรรมดากันได้ครับแต่ตัวเล็กๆนะครับ แต่นี่ผมเลือกใช้ลูกหมุนแกนยาว แต่สั้นครับ ต่อไปก็จะมี เห็นไหมครับ แกนพันตะกั่วพลาสติกครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ cotton bud ก็ได้ครับลนหัวถ่ายเอาครับ มันก็จะมีหัวถ่าย นะ แล้วก็ตะกั่วครับ มีตะกั่ว มี stopper ที่เสียบทุ่นครับ เล็กๆเนี่ยที่เสียบทุ่น แล้วก็ทุ่นผมจะใช้เป็นทุ่นทรงนี้ครับ เป็นทุ่นโฟมนาโนครับ ทำเองใช้เองครับทุ่น เดี๋ยวเรามาดูชุดสายหนากันเลยครับ น้ำแรกนะครับของผมในสไตล์ของผมนะครับ ใส่ stopper ก่อนเลยครับสองตัว ตัวแรกไปแล้วครับ ใส่หนึ่งตัวแล้วก็ใส่ตัวที่สองครับ ก็ พอใส่ stopper สองตัวบนแล้วนะครับ ก็จะเป็นลูกหมุนไอ้ที่เสียบทุ่นครับ ใส่ที่เสียบทุ่น แล้วก็ stopper อีกสองตัวครับ สองตัว
นะครับเดี๋ยวมาร่วมกันตั้ง
มันก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ทำความชี้แจงนิดนึงแล้วกันครับเพราะว่า
มันก็จะมีล็อก หัวท้ายสอง
จากที่เคยไปแห่ขันหมากมาในหลายๆ
แต่ เราจะใส่อีกตัวหนึ่งครับ
ขบวนรถแห่จะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ตามด้วยขบวนขันหมากนะครับ
ใส่เพื่ออะไร เพื่อเอาไว้ล็อก
บ้านเจ้าภาพ
แกนพันตะกั่วครับ
รถแห่ก็จะหลบแล้วก็ให้ทางขันหมากแซงเข้าไปนะครับแต่ว่าตอนช่วงที่ออกแห่ไปช่วงแรกรถแห่ก็จะนำขบวนอยู่เอาเรื่องกันไปออกไปนะครับพอ
เนี่ยเราก็ใส่เพิ่มอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นสามตัว
ไปถึงปากทางที่จะเข้าสู่ซุ้มประตูรถแห่ก็จะส่งทางให้กับทาง
เนี่ยมันจะเป็นสามตัว
นะครับคณะของเจ้าภาพนะครับเดินทางเข้าไป
เนี่ย ผมจะใส่ แกนพันตะกั่วครับ
แดนเซอร์นะครับทีมงานก็อยู่ด้านหน้าเนาะ
แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราไม่ใส่ stopper อีกตัวหนึ่งครับเพื่อจะล็อกแกนพันตะกั่วตัวนี้ครับ
เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวครับอยู่ด้านหน้ารถแห่ได้เลยนะครับช่วงนี้
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วนะครับกระซิบบอกครับจะได้โหเรื่องกันไป
นี่เห็นไหมครับ มันก็จะมี stopper หนึ่งตัว
ตอนนี้ก็แปดโมงสี่นาทีแล้วนะครับเอา
สองตัว แล้วก็ที่เสียบทุ่น
เก้านาทีแล้วกันเนาะโหเรื่องกันไป
แล้วก็เป็น stopper อีกสองตัวครับ
บอกเองเก้านาทีโหเลยว่า
แล้วอีกเนี่ย เนี่ยตัวที่สามอยู่นี่ครับ
ห้านาทีครับ
เพื่อจะล็อกแกน เพราะว่าแกนตัวนี้มันวิ่งได้ครับ แต่บางคนนะครับ ที่เขา ตกแบบสไตล์เกาหลีนะครับ เขาจะใส่เป็น ลูกหมุนแกนยาวเลยครับ แต่นี่ผมทำให้มันเลื่อนได้ ผมว่าแบบนี้ดีกว่าลูกหมุนแกนยาวครับ แล้วก็มีเนี่ยล็อกใช่ไหม โอเค ตอนนี้ก็เป็นลูกหมุนแกนยาวครับตอนนี้ หรือลูกหมุนธรรมดาก็ได้ครับ
มาช่วยถือของนะครับผมยังไม่หมดเลย ถือของเต็มเลยครับผม
นี่เป็นลูกหมุนแกนยาว
ของโลก
นี่ เอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ คลิปนี้ ก็มือใหม่ก็ เอาไปลองตกดูครับ ลอง
นะครับตอนนี้
เข้าไปดูตั้งทุ่น
เราขออนุญาตขอเรื่องเข้าใจก่อนแล้วกันครับเริ่มงามยามดีครับแปดโมงเก้านาที
ไม้ตายไทยก็มีครับ ถ้าใครจะเข้าไปดูไม้ตายไทยผมก็มีอยู่ โอเคครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตัดให้มันสวยงามสักหน่อย ก็จะมีเนี่ย ลูกหมุน ลูกหมุนแกนยาว แล้วก็มีแกนทุ่น stopper ล็อกหัวท้าย แกนทุ่นครับ แล้วก็ stopper ล็อกที่เสียบทุ่น โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตั้งทุ่นกันเลยครับตอนนั้น โอเคครับ ก็เวลาตั้งนะครับทุ่นนะครับ คือครั้งแรกตั้งให้มันอยู่แบบนี้เลยครับ ให้ทุ่นมันลอยครับ ลอยถึง body ทุ่นนี่เลย นะครับเราไปตั้งทุ่นกัน โอเคครับ มาดูครับว่าตั้งแบบไหนครับ เห็นไหมครับตอนแรกทุ่นมันจะจมครับ ทุ่นมันจมผมจะตัดให้มัน ลอย ถึง body ทุ่นนะครับ ก็เวลาตัดก็ค่อยๆตัดครับ แล้วมันลอยอยู่นิดหนึ่งแล้วครับ แล้วก็มาตัดตะกั่วครับ เห็นไหมครับ ลอยละ เดี๋ยวจะลอยถึง body ทุ่นเลยครับให้เอาง่ายๆครับคือ สุดหางนะครับ นี่โอเคครับเนี่ย นี่ครับ ได้แล้วแบบนี้ครับ พอแบบนี้ได้แล้วครับเราจะมาใส่ ตะกั่ว ตรงที่ว่าก็ลูกหมุนแกนยาวนะครับ โอเคครับ พอหางทุ่นมัน มันลอยแล้วใช่ไหมครับอย่างนี้ใช่ไหมครับ ที่เราก็จะมาใส่ตะกั่วกันตัวนี้ครับ เนี่ย ตัวลูกหมุนแกนยาวเนี่ยครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้หางทุ่นที่ผู มันจมครับ แต่เวลาตั้งก็ ไม่ได้ให้มันจมนะครับคือ ตั้งให้มันปิ่มน้ำนะครับเหมือน รถเหมือนไม้ตายไทยนะครับ คล้ายๆกันนั่นแหละครับเวลาตั้งก็เบ็ดยังไม่ต้องใส่นะครับ นะตะกั่วใส่แล้ว เราไปดูกันว่า แบบไหนครับ โอเคครับ มาดูแล้วผมใส่ตะกั่วไปแล้วนะ
เก้าโมงนะครับที่จะเคลื่อนขบวน
เห็นไหมครับมันจะจม
ว่าขึ้นคอยตรงนี้ก่อนใกล้เก้าโมงค่อยเข้าไป
เนี่ย ใส่มันจมเลยครับตอนนี้เราเราก็มาตั้ง
พอดีนะครับ
ทุ่น
เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวนะครับมาร่วมสนุกสนานกันก่อนได้เลยนะครับช่วงนี้ระหว่างที่รอเวลานะครับเวลาสังเกตจะถึงเก้าโมงนะครับที่จะเคลื่อนขบวนต่อไปนะครับ
ตัดตะกั่วอีกรอบหนึ่ง ตัดให้ทุ่นมันลอยปิ่มน้ำนะครับเหมือนไม้ตายไทยนั่นแหละ เห็นไหมครับมันเริ่มจมช้าๆแล้ว นะ เวลาตัดใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบ ค่อยๆตัดไปครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันมันลอยแล้วครับแต่ในกล้องจะเห็นนิดๆเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วครับ นี่คือได้แล้วครับซึ่งเราก็มาใส่เบ็ดครับ ก็ พอเราตั้งทุ่นเสร็จแล้วนะครับเราจะมาใส่เบ็ดกัน ก็ถามว่าจะหาหน้าดินก่อนก็ได้ครับ ก็เอาตะกั่วพันเพิ่มใส่ตัวนี้ไปครับนี่ ใส่ตัวต่ำสุดนะลูกมันกันยาวนะครับหาหน้าดินก่อนก็ได้เราเข้ามาใส่เบ็ดทีหลังก็ได้ครับ แต่นี่ผมจะใส่เบ็ดไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นสองตัวครับ ถามว่าตกตัวเดียวได้ไหมตกได้ครับ นี่ผมจะใส่เป็นสองตัวเลย โอเคครับ ใส่เรียบร้อยสองตัว มันก็จะมีอีกคำถามหนึ่งที่ถามว่า พี่ ชิ่งหนาเท่าไรวะเนี่ย ความยาวของผมนะครับอยู่ประมาณ สามถึงห้านิ้วครับ ถ้าตีเป็นนิ้วนะครับตีตามไม้บรรทัดนะครับ เนี่ย นี่ผมใส่สองตัวเลย แค่นี้แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับ เวลาตกนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่ามันจะมีตะกั่วสองท่อน มันจะมีตะกั่วตัวล่างที่อยู่กับเบ็ดก็ลูกหมุนแกนยาวก็ตัวนี้ครับ ผมมาใต้เกาหลีนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ประมาณคืบหนึ่งครับสำหรับผมนะให้เลื่อนให้มันห่างกันประมาณคืบหนึ่งจาก ตัวล่างกับตัวบนครับ แค่นี้ก็ตกได้แล้วครับหาหน้าดินตกได้เลยครับ